ย้อนหลังกันบ้างนะครับกับ Big Card นะครับเรามาดูซิว่า Big Card ในกล่องนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างรับชมกันเลยครับ มาให้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอันนี้คือกล่องหน้าตานะครับของ Big Card เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้แกะออกมาดูนะครับ นี่นะครับมาดู box set ด้านในอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง แยกเป็นแบบนี้นะครับ อ้าวขนมมีแถมมาให้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยว นี่เป็นโอ้ เป็นแบบนี้อ๋อแล้วก็มี ข้างในนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ น่าจะเป็นชุดนะครับของ เดี๋ยวก่อนนะ ของ5ใบนะครับ น่าจะเป็นเซตของ5ใบ อันนี้เป็นที่ผมขอไปต่างหากนะครับ นี่โกฮังนะครับ นี่ขอไปต่างหากเลย เดี๋ยวไปด้านหลังนี้ก่อนนะครับ อันนี้น่าจะแกะแล้วหรือเปล่ายังเหรอครับเนี่ย โอ้ยังไม่ได้ลุ้นนะครับใบนี้ ส่วนด้านในไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้านในนะครับว่ามีหรือเปล่านะครับ ยังแกะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ว่าแถมมาให้อ๋อไม่มีนะครับ แล้วมันจะมี มันเป็นของช่วงเดือนนี้ได้ยังไงล่ะ เป็นสติกเกอร์ติดด้วย ไม่เป็นไรครับ มา ลุ้นกับอ๋อมันมีหนามากเลยนะครับมันจะหนามากเลย หนามากๆมาลุ้นกันเลยครับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการลุ้นนะครับ Big Card นะครับซองของ Big Card นะครับ ลุ้นด้วยกันนะครับทุกคน ตัดเลย ว่าจะมีใบอะไรแบบไหนอยู่นะครับเพราะว่าไม่เคยลุ้นใบแบบนี้เลยนะครับ โอ้ มา1 2 3คือโอ้มาถึงโกฮังเลยนะครับ โอ้สวยงามมากครับ เริ่มต้นมาก็โกฮังเลยนะครับ โอ้ Big Card เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้มีโอกาสลุ้นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะมี5ใบ4ใบโอเคมี4ใบปกติแสดงว่า ไม่ได้ใบพิเศษแล้วนะครับ โอเคนะครับใบแรกโกฮังนะครับอย่างเท่เลยนะครับ มาดูใบที่2นะครับใบที่2หมายเลข18นะครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับ 18ครับ 3 นี่ รวมนะครับ พระเอกร่างต่างๆนะครับ โกคูนะครับ แล้วก็ตัวร้ายนะครับที่เก่งฉกาจไม่แพ้กันนะครับ โอเค และใบสุดท้ายคือใบนี้นะครับ ชาวไซย่านะครับ โอเคนะครับลุ้นทั้งคู่นะครับ อันนี้ box set ของ Big Card นะครับ ก็ได้เป็นการ์ดปกตินะครับ ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อสู้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ